โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตื่นรอบเช้าแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยผมกำลังออกเดินออกจากห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรวมตัวกันข้างหน้ารวมแถวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะครับ นี่นะครับคือบรรยากาศยามเช้ามันสบายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแก่นน้ำอีกรอบนึงนะครับว่า ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันไม่มีหมอกนะครับอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า ไร้หมอกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยนะครับ โอเคนี่นะครับคือบรรยากาศรอบเช้านะครับแต่ผมจะพาไปนั่งที่ข้างน้ำตกนะครับ ที่ข้างลำธารนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมไปรวมแถวกันแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มจะเรียกกันแล้วนะครับ ให้ให้กันไปรวมชุมนุมกันนะครับ ก็น่าจะรับหน้าที่ในการกินข้าวเช้ากันนะครับ ก่อนที่จะแต่งตัวแล้วออกมาฝึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างหน้าเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวนะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมตัวแต่งตัวชุดเครื่องแบบนะครับตามตามทีมต่างๆเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปรวมแถวกันแปดโมงนะครับเดี๋ยวเจอกันเลยครับเดี๋ยวแต่งตัวแต่งตัวเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ